What gaming gear are you using? อ่า gaming gear ผมนะทุกคนปะปะปะนะครับผมใช้ G Pro Superlight อยู่นะครับผมใช้เป็น Feet Dot นะทุกคน ผมบอกเลยนะว่า Feet Dot คือหนึ่งใน feet ที่ดีที่สุดนะ แล้วผมจะลองนะทุกคนผมที่ Big Penguin เขาขายอยู่นะครับ Zen Pro สักอย่างนะ เพราะว่าผมจะปักตะกร้าใน TikTok นะทุกคนอย่าลืมไปซื้อด้วยนะผมจะมารีวิวจริงๆนะ ผมพูดจริงๆนะ ผมไม่ fake นะครับทุกคนแต่นี่คือ G Pro ครับผมใช้ mouse G Pro อยู่นะครับทุกคนผมใช้ mouse G Pro อยู่นะครับกับ feet สีม่วงครับตอนแรกผมใช้เจดเออผมใช้เอ่อ Ultra Glide สีเขียวนะครับผมเปลี่ยนมาเป็น Control นะ keyboard ครับทุกคนผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยเห็น keyboard นี่คือ keyboard ผมนะครับ W O L ทุกคนแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ อาร์ จี บี อยู่นะทุกคนนี่ครับทุกคนชัดนี่คือ keyboard ของผมนะครับ อันนี้เป็น DrunkDeer นะทุกคน DrunkDeer A เจ็ดห้า นะทุกคนเป็น keyboard Magnetic Switch นะครับทุกคน keyboard Magnetic Switch นะทุกคนดู clean เนอะ clean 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 bro keyboard ผมก็ระดับหนึ่งครับทุกคน ตอนนั้นผมก็ซื้อ magnetic มาแบบแรกๆเลยครับผมเป็นคนใช้ magnetic แรกๆเลยครับแล้วก็ทำให้ผมรู้ว่า keyboard แม่งไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นครับถ้า mechanic mechanic กับ magnetic อะผมว่าแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าเกิด magnetic กับ magnetic แบบ magnetic ราคาแพงกับ magnetic ราคาถูกอะผมว่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็น pro player แบบคุณมีเงินเดือนคุณอะไรเนี่ยคือแบบคุณไม่จำเป็นต้องซื้อครับมันเปลืองเงินครับอยู่แต่คุณจะมีเงินฟุ่มเฟือยนะเพราะเพื่อนผมนะครับซื้อ Venom หกสิบเปอร์เซ็นต์มานะทุกคนในราคาแบบ ห้าพัน อะไรเงี้ยทุกคนคือต้องไปขายนู่นขายนี่ทำงานหาเงินครับเพื่อไปซื้อ keyboard แล้วสุดท้ายมามันไม่ได้ทุกคนมึงซื้อ keyboard แบบอันละหนึ่งพันที่มันเป็น magnetic แม่งไม่ได้ต่างกันแล้วครับผมบอกเลยมันไม่ได้ต่างจริงๆครับทุกคนอันนี้คือแผ่นรอง mouse ผมนะครับ Saturn Pro นะครับ Extra Soft มั้งที่ผมซื้อมานะเป็นแผ่นรอง mouse สีแดงนะทุกคน Saturn Pro นะครับอันนี้ก็ราคาน่าจะประมาณผมซื้อมาประมาณพันห้ามั้งครับผมผมซื้อมาตอนมันลดครับทุกคนแชทประมาณนี้แชทประมาณนี้ส่วนไมค์นะครับไมค์ผมใช้เป็น ได้ยินที่ผมพูดอยู่นะตอนนี้ทุกคนเป็นหนึ่งในไมค์ที่ดีที่สุดในราคาย่อมเยาครับซื้อมา สองพัน กว่าบาทนะครับทุกคนส่วนหูฟังนะครับ SIMGOT EA ห้าร้อยนะครับ LM เป็นหูฟัง iem ที่ดีมากๆนะครับผมซื้ออันนี้ผมซื้อแพงหน่อยครับ สองพัน กว่าบาทมั้งครับอันนี้ซื้อแพงมากเป็นหนึ่งในหูฟังที่ผมซื้อแพงมากเลยนะแต่ถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้มเลยครับแม่งฟังเสียงแยกเสียงชั้นต่อชั้นฟังเพลงก็โคตรเพราะนะทุกคน ตอนแรกที่ผมซื้อมาแม่งแบบเปลี่ยนโลกการฟังเพลงผมหรือการใช้หูฟังผมไปเลยครับการใช้หูฟัง iem หรือการ gaming ก็ตามครับเพราะว่าผมผมเชื่อว่า keyboard ที่ดีไม่ต้องแพงครับมันอยู่ที่หลังมันอยู่ที่มือที่มึงใช้ครับสุดท้ายแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่า keyboard หรือ gaming gear มึงดีขนาดไหนมันอยู่ที่ว่ามึงมึงแบบคนหลังใช้มันเป็นใครครับทุกคน เข้าใจปะนั่นแหละครับโจนชัด so.